จุดโฟกัสลงป้าถามก่อน ที่กดไปน่ะ
น่ารัก
เหนื่อย
ขอเล็บหน่อยดิไม่มันไม่ลงแล้วอะ ได้ไหมดูก่อน
น่ารัก
ได้
ที่สุด ในโลก
อยากได้เล็บเนี้ย
อ่ะเล็บ
ขอเล็บนี้ อุ้ยทำไมเล็บสวยจังอะ
อ๋อ ฝั่งซ้ายได้ไหมฝั่งซ้ายได้ไหมอย่างนี้
ได้
ทำไมอ่ะ
เราต้องยืนไม่ใช่หรอ
ต้องยืนเหรออ่า
เนี่ยเล็บเนี้ย
อ๋อ อ่ะมาเราถือ
โอ้ มีชิดเลยพอดี
เออ
ทำไงนะ เราสลับกันนะเรามองหน้าคุณก่อนแล้วคุณก็เออ
อืม อ้าว
อะไรวะ
เราอะถ่ายได้หรือเปล่า
ไม่รู้มันมีรูปไงเล็บ
ได้ไหม
ไม่ได้
ก็เหมือนที่พี่ถ่ายคลิปอะ
แล้วคุณมองเราแล้วคุณ
เราก็ดู
อืมอืมมันต้องเสียงนี้
เล็บ
มาหนึ่งมองกล้อง
โอ้ยแต่ละคน
ก็มีท่าเนาะ
ไม่ได้
มันต้องเป็นหน้าที่คุณมองหนึ่งแล้วหนึ่งมองกล้องใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
ใช่
มันต้องมันมองไปข้างหลัง
ไม่รู้
เอามา
ทำไม
ไม่รู้เราไม่มีเล็บ
อืม
โอ้ยเล็บเราเต็มเลย
มีทั้ง10 20
30ยืมเพื่อน
เออ
ได้ไหม
คนละเล็บแล้ว
ได้ไหม
อาจหลงรักบีบอยู่
เธอคงดูไม่ออก
ไม่ออก
ทำไมต้องบิด
เขินไงเขิน
อ๋อ
ร้องเพลงให้ฟังได้ไหมคะ
ไอ้ครับ
ร้องเพลงให้
อ้าวทำไมแย่งคอนเทนต์เราอ่ะ
ขอเพลง Happy New Year
<laughs> ทำไมแย่งคอนเทนต์เราอ่ะ
Happy New
ลืมเหรอเขาลืม
Year to you
ไอ้บ้าผิดเพลง
ขอเพลงสวัสดีปีใหม่
เอาเพลงเมื่อกี้เลยแอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออก สั่งความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไว้เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธ อย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว ประมาณนั้น